ยอม พอสุดว่าพอสุดว่ายังมีโอกาสยังมีโอกาส จับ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  นะครับ เที่ยวที่หนึ่งสี่ลำแต่มารายงานตัวเท่ากับทุนสองลำ มาสองลำก็แข่งสองลำนี่แหละครับ มาลำเดียวก็แข่งลำเดียวให้เป็นไปตามกติกา ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบต้องลอยลำต้องพายเรือ เอา เพลงเชียร์มาหน่อยดีเลยเสียงถ่ายทอดมาหน่อยฟังจากกองอำนวยการหน่อย เสียงหน่อย เอาจับตาดูครับเชียร์เลยสองลำครับเชียร์ร่องน้ำเดินที่มาของส่วนนาวา วัดโพไซอำเภอเมืองมุกดาหารส่งเข้าประกวด นะครับร่องน้ำสามสิงห์สาครอำเภอเมืองอุบลราชธานีมุกดาหารต่อบนสู้กันครับวันนี้เป็นไง จับตาดูจับตาชมจับตามอง ยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมสุดนาวาเป็นยังไงน้ำโด่งน้ำโด่งโด่งไม่โด่งดูเอา สิงห์สาคร สิงห์สาครร่องน้ำสามเข้าร่องน้ำถูกไหมถูกไหม ร่องน้ำสามน้ำเงินหาเขียวแก้ไขหาเหลืองถูกต้องนะครับร่องน้ำหนึ่งจากฝั่งหาตกแดงถูกต้อง เอาลดกันหน่อยลดกันหน่อยลดกันหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว ความสุขนาวาความสุขนาวาตามกันไปตามกันไปตามกันไปสิงห์สาครสิงห์สาครยอมไม่ยอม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  พอสุดนาวาพอสุดนาวายังมีโอกาสยังมีโอกาส จับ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  เร็วเร็วเร็วเอาเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรยอมไม่ยอมทำไม่ทัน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 พอสุดนาวาพอสุดนาวาพอสุดนาวาไปยังไง เข้าเส้นชัย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นแล้วนะครับ
เข้าเส้นชัยทันทีนะครับเรือสองลำเนี่ย
สองลำยังมันขนาดนี้
รอบไป
สี่ลำจะมันขนาดไหน
3 กับ 4
อดใจรอรอบที่สอง
แก้ตัวกันแล้วกันนะครับ
ตอนนี้มาหน่อยนี่ตรงกลางมาหน่อย นะครับ
เอานะครับสำหรับรอบที่หนึ่งผ่านไปเราฟังผลการตัดสินนะครับ ต่อไปเป็นเที่ยวที่สอง เที่ยวที่สองของรุ่นกลางร่องน้ำที่หนึ่งหงฟ้ามหาราชจากพี่น้องบ้านดงแดง ราศีสไลศรีสะเกษนะครับ ร่องน้ำที่สองสอสมเด็จเก้าเจริญ จากพี่น้องส้มปล่อยอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ร่องน้ำที่สาม เทพศักดิ์สิทธิ์ จากพี่น้องบ้านตะสังท่าตูมสุรินทร์นะครับร่องน้ำที่